ครับที่นี่วัดหนองขยาดนะครับ นี่หลังจากที่ พระอาจารย์บิณฑบาตนะครับกับข้าวนะครับญาติโยม นะร่วมทำใส่บาตรกันวันนี้ก็นะหลังจากที่พระคุณเจ้าฉันแล้วนะครับกับข้าว ส่วนที่เหลือนี้ก็คือเป็นกับข้าวปันสุขนะครับที่ให้กับพี่น้องประชาชน ครับผู้สูงอายุนะฮะ ปันสุขให้กับผู้สูงอายุนะแล้วก็ นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับของ ทางวัดหนองขยาดของเรานะครับซึ่งกับข้าว ซึ่งก็มีญาติโยมนะครับนำไปแบ่งปันกันนะหลังจากเหลือจากการปันสุขแล้ว นะครับก็จะ นำไป ปันสุขที่บ้าน นะฮะที่บ้านผู้ที่ มีความยากไร้นะครับ นะครับนี่ก็ ถือว่าเป็น ข้าวปัน ยอดเลยนี่ต้องเอาไป บันทึกเป็นที่ระลึกนะครับ เยอะมาก ครับ
ไปแล้ว เลิกแล้วเลิกแล้ว
ครับเรียนเชิญครับ ปันสุข ไหนอันนี้น้ำอะไรอันนี้น้ำอะไรปันสุขหน่อย ดีน่าโอ้ทำไมเป็น อ๋อดู ครับ ครับอันนี้ผมก็รับปันสุขนะครับนี่คือ น้ำ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับ บรรดาญาติโยม นะที่ได้ ถวายพระตาหารในช่วงเช้าพระคุณเจ้าบิณฑบาตนะครับ อันนี้ท่าน พระ อาจารย์นะครับ นี่ปันสุขนะครับปันสุขนะฮะ ครับ